สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับครูพี่เป็กจาก Pexcil Art Studio นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะมีหลายๆคนถามกันเข้ามานะครับว่าอยากจะปรับสีเปลี่ยนสีหลังจากที่เราลงสีแล้วทำได้ยังไงนะครับ มาเริ่มกันเลยนะฮะตัว layer ที่เราต้องการที่จะเปลี่ยนสีนะผมยกตัวอย่างนะครับ เป็นตัวนี้ครับมีหลายๆสีเลยนะครับ มา วิธีที่1นะครับเราเลือกที่ layer ถูกไหมครับ แล้วเรามาที่ตรงนี้ครับ adjustment นะครับตัวนี้ครับ เป็นตัวเหมือนคทาปิ๊งๆนะครับผม แล้วก็จะมีหมวดให้เราปรับสีนะครับเยอะแยะเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเสนอนะครับสัก 2 วิธีนะครับ วิธีที่1นะครับคือเรามาที่ Hue Saturation Brightness ครับกดเสร็จแล้วนะครับผมตรงนี้นะเราสามารถที่จะเปลี่ยนนะครับ มาดูที่ Hue นะครับนี่ เราเปลี่ยนได้เลยนะครับ จาก เจ้าจระเข้น้อยนะครับสีเขียวนะจะเป็นสีชมพู สีม่วง สีฟ้าก็ได้นะครับ ตามที่เราต้องการนะครับผม สีนะครับก็จะเปลี่ยนนะครับไปตามค่าสีหมดเลยนะครับ แล้วแต่ ตัว Object นะครับ วิธีการนี้นะครับคือการเปลี่ยนทั้ง layer นะครับ แต่ว่าเราสามารถจะเปลี่ยนนะครับ เฉพาะจุดได้นะครับ เรามาดูที่ตรงนี้ครับโอเค เอาใหม่นะครับ เราเลือกที่ Hue Saturation นะครับ กด ดูข้างบนครับ เราสามารถเลือกได้ว่าจะเปลี่ยนทั้ง layer หรือจะเปลี่ยนเฉพาะจุดโดยใช้ปากกาของเรานะครับเราไปที่ Pencil ครับ ทีนี้ลองเปลี่ยนดูครับ ยังไม่เกิดค่าอะไรนะครับ เพราะว่าเราต้องใช้ปากการะบายก่อนนะครับ ผมจะระบายที่ตรงนี้ครับ ระบายที่ตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วเราเปลี่ยน เห็นไหมครับ ผมต้องการเปลี่ยนแค่ตัวนี้ แล้วเปลี่ยนที่ตัวนี้ ลองดูครับ เห็นไหมครับ จะเปลี่ยนแค่2ตัวเห็นเจ้าหมูไหมครับ เราไม่ได้ระบายนะครับ เขาก็ไม่ได้เปลี่ยนด้วยนะครับเปลี่ยนอีก เปลี่ยนเจ้าตัวนี้3ตัวนะครับ1 2 3เปลี่ยนครับ แค่เฉพาะตัวนะครับผม โอเคครับผม ต่อมานะครับวิธีที่2นะครับ เราไปที่เดิมเลยครับ adjustment นะ เรามาที่ตรงนี้ครับ gradient map ปึ๊บเข้าไป เขาก็จะมีสีนะครับ ให้เราเปลี่ยนนะครับ หลากหลายนะครับผม แต่สังเกตไหมครับว่าเขาจะเปลี่ยนไปทั้งภาพเลยนะฮะ จะเป็นโทนเดียวกันหมดเลยอย่างนี้ ไม่เหมือนกับ Hue Saturation นะครับผม อันนี้เขาจะเปลี่ยนโทนไปทั้งหมดเลยนี่จะเป็นขาวดำก็เปลี่ยนไปทั้งหมดเลย เห็นไหมครับ เหมือนกันครับ เขาสามารถจะเปลี่ยนแค่ เฉพาะจุดได้นะครับผมผมจะเปลี่ยนแค่ขาวดำนะครับ เฉพาะเจ้าจระเข้น้อยตัวนี้ นะ และ เจ้าปลาตัวนี้ และเจ้าเจี๊ยบตัวนี้ นะ ลองดูครับ เห็นไหมครับ เขาก็จะเปลี่ยน แค่ที่เราระบาย โอเคครับผมลองไปเล่นดูนะครับ